ช่างทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนั้นไม่ฟื้นเลยไหม
ใช่ไม่ไม่ไม่ฟื้นครับผม
เนาะ ลึกๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับไฟล์นี้เพราะปกติเราจะแบบว่าก็ก็
ก็
ก็แข็งแรงกว่านี้เนาะ
ใช่
อ่ามันมันมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ ลดน้ำหนักเยอะด้วยก็ไม่ได้ซ้อมเต็มที่ด้วย
ไฟล์นี้ลดทั้งหมดกี่โลเจ็ดกิโลได้เนาะ
เจ็ดกิโล
อ่าเห็นพี่เล็กไม่สบายจริงป่ะ
ก็ไม่สบายอยู่ก่อนวันลดน้ำหนักครับ
ไม่สบายก่อนชกกี่วันวันเดียวเองเหรอไม่ใช่ห้าวันเหรอวันเดียวหรือห้าวัน
วันนั้นก็ไม่สบายมาพักหนึ่งมาเกือบเกือบอาทิตย์แล้วก็ก็เข้าช่วงลดน้ำหนักพอดี
หนึ่งอาทิตย์ก่อนชกเนี่ยก็ไปฉีดยาแล้ว
ใช่ ใช่
ไม่สบาย
ครับผม
แต่เรายังดูว่าเฮ้ยมันพอได้ว่ะไปฉีดยาเพราะว่า
ใช่
ไม่สบายเกิดจากอะไรอะ
ก็น่าจะ
อากาศเปลี่ยน
ใช่ครับน่าจะเป็นหวัด
อ่าแล้วช่วงที่แบบซ้อมหนักๆอะไรหนักๆด้วยเนาะ
ใช่
บางทีร่างกายอ่อนแอแล้วมันมันมันมาแทรกแซงได้ตรงนี้เนาะ
ครับผม
ฉีดยาไปกี่เข็มเข็มหนึ่ง
สองเข็ม
สองเข็ม
ครับ
แล้วก็กลับมาซ้อม
ครับผมซ้อมได้สองวันก็ลดน้ำหนักครับ
แล้วไปหาหมออีกไหมไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ไป
ก็ไปหารอบเดียว
ครับผม
แล้วก็ซ้อมได้สองวันก็ทำหนัก
ครับ
รอบนี้ทำไปทำหนักกี่วัน
ก็ห้าวัน
ห้าวัน
ครับสี่ห้าวัน
ห้าวันเจ็ดกิโล ก็คือ ต้นสายปลายเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าไม่สบายนี่แหละ
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าซ้อมมาก่อนหน้าที่วันไม่สบายก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ครับผม ไม่มีปัญหา ก็ซ้อมมาต่อเนื่องก็มาสะดุดตรงไม่สบายนี่แหละครับ
เออ เออเสียดายเนาะ
ใช่ครับตกตาชั่งด้วยแล้วก็มาแพ้ด้วยก็น่าเสียดาย
วันที่ลดน้ำหนักวันนั้นเนี่ย เกิน หนึ่งจุดสอง
ใช่ครับ
เหยียบครั้งแรกเหลือเท่าไหร่ครับ
ตอนเหยียบครั้งแรกวันนั้นก็เกินอยู่ปอนด์ปอนด์กว่ามั้งครับ
แล้วพอมาพอเกิน
พอมาเหยียบอีกก็เกินจุดหกครับ
เกินจุดหก แล้วไปลดอีกไหม
ครับแล้วก็มามาแล้วก็เกินอยู่จุดสี่ก็
แล้วไปลดมากลับมาเลยจุดสี่
ใช่ครับก็ไม่ลง
จุดสี่สุดท้ายเนี่ย
ไม่ไม่ลง
ไม่ไหวแล้ว
แบบลดจนเหงื่อไม่ออกเลยครับ
ลดจนเหงื่อไม่ออกกี่โมงแล้วครับตอนนั้นเก้าโมงตรงไหม
ใช่ เก้าโมงเกือบสิบโมงเก้าโมงครึ่งเกือบเกือบเก้าโมงครึ่งครับ
อุ้ย ก็สายมากแล้วเนาะเขาปิดตาชั่งกี่โมงช่องเจ็ด
ใช่ หน้าเก้าโมงครึ่งครับ
เออก็ถึงเวลาปิดตาชั่ง
ก็ ใช่ครับก็ลดแบบ รอบสุดท้ายก็คือแบบทำไม่ได้ก็คือแบบ ตกตาชั่งเลย
แล้วไปเจรจาว่าอะไรว่าผมขอชกเถอะแต่เป็นนอกรอบ
ใช่ครับ
เพราะเขาก็ได้ไม่เสียรายการด้วย
ใช่
หรือว่าเขาเป็นคนยื่นข้อเสนอให้เอง
ก็เราเสนอเองครับเพราะว่าเราลดไม่ลงเลยด้วยแล้วเราเออ แบบชกนอกรอบครับผม
พอลดเสร็จกินข้าว
ครับ
กินอะไรบำรุงทุกอย่าง
ใช่ก็
นอนหลับไหม
นอนก็หลับนิดนึงแต่กินแบบกินอะไรไม่ค่อยได้แบบมันไม่ค่อยฟื้น
พอขึ้นมาโดนอะไรก็เจ็บ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ก็กลับไปเป็นว่าน่าเสียดายมากๆเพราะว่าถ้าช่างทองเข้ารอบได้เนี่ยไฟหน้าขยับเวทปุ๊บ
ครับ ใช่ถ้า
ในรอบแปด
ขยับเวทก็น่าจะสบายขึ้นกว่านี้นิดนึง
เพราะว่าถ้าเข้าไปรอบแปดเนี่ยมันจะมีคนสูงแค่สองคน
ใช่ครับ
คือช่างทองกับเดชพาคิน
ใช่ครับ
ที่เหลือจะไม่สูงเท่านี้ละ
ครับผม
เออ อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันใหม่ถ้าครั้งต่อไปจะชกเนี่ยชกกลางวันนี่ต้องพิกัดเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยสิบแปดถึงร้อยยี่สิบครับ
ร้อยสิบแปด
เพราะว่าน้ำหนัก น้ำหนักปล่อยก็ตอนนี้ก็ ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าแล้ว
ร้อยสิบแปดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เออเออเออ
เพราะว่าถ้าร้อยสิบแปดมันก็ลดลดเยอะใช้ได้อยู่ว่า สี่ห้าห้าโลได้มั้งร้อยสิบแปดเพราะว่าน้ำหนัก
อืมร้อยสิบแปดนี่ลดสี่ห้าโลเลยนะ
มันอยู่ในช่วงกำลังโตพอดีด้วย น้ำหนักกำลังขึ้นแบบตัวกำลังใหญ่ด้วย
ก่อนมาชกมวยรอบปูนเสือเราชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ก่อนมาชกมวยรอบปูนเสือก็ ร้อยสิบสองร้อยสิบสี่นี่ก็พอประมาณ เพราะว่าไม่เคยต่อยร้อยสิบสี่เลย ก็มาต่อยแบบไฟต์แรกก็ลดได้อยู่ไฟต์แรกร่างกายมันดี แต่พอมาไฟต์สองอากาศมันเปลี่ยนด้วยร่างกายไม่ดีก็ลดไม่ได้
อืม โอ้ โอ้เป็นที่อากาศด้วยแล้วก็เป็นที่เราเนี่ยน้ำหนักเราก็พรวดพลาด
ใช่ ใช่ครับเพราะน้ำน้ำหนักมันเยอะด้วย
ขึ้นมาด้วย ตอนนี้คือสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ใช่ครับ
คือประมาณนี้ชกได้เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบกลางๆนะครับเอาฝากบอกแฟนมวยหน่อยขอโทษหน่อย
ใช่ครับ ก็ฝากขอโทษแฟนมวยทุกคนครับที่ทำให้ผิดหวังครับก็ ครับผม
แต่ว่าเราก็เสียดายเนาะ
ใช่ครับเสียดาย
เป็นเป็นความฝันของเด็กทุกคนในมวยรอบปูนเสือนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
อ่ะสวัสดีครับ